อยากได้ที่มันพกพาสะดวกค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เวลาเราไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราได้พกพาไปสะดวกค่ะ
อยากได้ผลิตภัณฑ์ที่ว่ามันทานง่ายๆอ่ะที่ทานง่ายๆโดยที่ว่าไม่ต้องไปหาชงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อยากกินแล้วให้หายเร็วๆ ให้หายปวดเข่าปวดหลังได้ทำงานได้
อยากให้กินแบบกินแล้วหายเลยไม่กลับมาเป็นอีกนะครับสงสารพ่อ
อยากได้ราคาที่มันไม่แพงเพราะต้องซื้อกินทุกวันน่ะแต่ถ้าซื้อกินแล้วหายเลยแพงไม่ว่าค่ะ
เลิกกังวล เลิกทรมาน เลิกคิดไปเลย กับภาวะข้อเสื่อมเรื้อรังที่เป็นอยู่ เพราะเราคิดให้หมดแล้ว เพื่อกระดูกและข้อที่แข็งแรงของคนไทย จากตำราอายุรเวทอินเดียที่มีประวัติการใช้น้ำมันงาดำมากกว่า 1,000 ปี เพื่อใช้รักษาภาวะข้อเสื่อม เราจึงพัฒนาต่อยอดความรู้ เกิดเป็นสูตรน้ำมันสกัดเย็นเข้มข้น ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของภาวะข้อเสื่อม สวัสดีครับทุกท่านครับแหมได้ฟังเหมือนทีมไหมครับ หลายคนเนี่ยนะครับก็อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับเพื่อมาดูแลสุขภาพตัวเอง โดยเฉพาะในเรื่องของข้อเสื่อมต่างๆนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเพิ่มความเชื่อมั่นด้วยการมาพูดคุยกับนักวิจัย ผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านการปลูกพืชสมุนไพรรวมจนถึงนักวิจัยและนักพัฒนาผลิตภัณฑ์ของไวตาเนเจอร์พลัสกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมต้องลงทุนฝ่าฝนนะครับเพื่อมาหาเขาตามผมมาเลยครับ โอ้โห วันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญของเราครับ ที่ฝ่าฝนมากับพวกเราครับ ผมเพื่อที่จะมาให้ข้อมูลดีๆ กับพวกเราในวันนี้ สวัสดีพ่อชัยครับ
สวัสดีครับ
และวันนี้ครับแน่นอนว่าความรู้จะอัดแน่นเต็มๆนะครับ เพราะว่าคุณพ่อชัยเนี่ยนะครับเป็นทั้งวิทยากรนะครับ เป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกพืชสมุนไพรและด้านงาดำโดยเฉพาะด้วยนะครับ วันนี้ก่อนอื่นเลยถามคุณพ่อชัยก่อนเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงนิยมครับเรื่องราวของงาดำครับ
ที่เขาปลูกกันเยอะเพราะว่าหนึ่งเป็นพืชอายุสั้นนะครับ เก็บเกี่ยวได้ไวนะครับ 3-4 เดือนเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับไปทำอาหารแล้วก็เป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกายนะแล้วก็เป็นยารักษาโรคได้ด้วยมีสารอาหารวิตามินแร่ธาตุที่มีประโยชน์จึงนิยมเอามา
ครับ
รักษาโรคเกี่ยวกับกระดูกนะครับอย่างเช่นกระดูกพรุนกระดูกเสื่อม
ครับ
นะครับแล้วก็ข้อเสื่อม นะครับอาการอักเสบอาการปวดบวมก็จะหายไป
ผมต้องทานเยอะแค่ไหนครับ
การที่เอามารักษาโรคเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกับเอาน้ำไปดับไฟใช่ไหมถ้าน้ำน้อยก็แพ้ไฟ
อ๋อครับ
อาจจะต้องทานนะเป็นกิโล2 โล 3 โลครับ
3 กิโลพ่อครับมันไม่มีง่ายกว่านั้นเหรอครับ
ถ้าเราจะทำให้ง่ายนะเราก็ต้องเอามาแปรรูปคือสกัดเป็นน้ำมัน
ครับผม
นะครับจาก 2-3 กิโลอาจจะเหลือแค่ 5-6 แคปซูล
5-6 แคปซูล
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้ครับทุกท่านครับเป็นโอกาสดีมากเลยนะครับเราจะไปหานักวิจัยและนักพัฒนาผลิตภัณฑ์ของไวตาเนเจอร์พลัสกันครับว่าวันนี้เขาทำอย่างไรจากปริมาณหลายๆกิโลจนเหลือเพียงแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันนะครับกับทีมงานนักวิจัยกันแต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณพ่อชัยมากเลยนะครับเดี๋ยวคุณพ่อรอที่นี่แหละไม่ต้องฝ่าฝนไปกับผมเดี๋ยวผมไปที่ห้องนักวิจัยเองขอบคุณครับ วันนี้ครับผมเนี่ยได้มาหาผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับเป็นทั้งนักวิจัยและนักพัฒนานะครับของไวตาเนเจอร์พลัสครับคำถามแรกที่ผมอยากจะถามเขาครับว่าทำไมถึงเลือกงาดำครับเป็นส่วนผสมหลักในการผลิตนะครับผลิตภัณฑ์ไวตาเนเจอร์พลัสขึ้นมาครับพี่มดครับเชิญเลยครับ
เราได้ค้นงานวิจัยหลายฉบับนะคะมีงานวิจัยจากอินเดียที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยเราค้นจนไปถึงอายุรเวชการแพทย์และสมุนไพรซึ่งมีมากว่า 4,000 ปีเลย
โอ้เยี่ยมยอดเลย
เราพบว่าเขาใช้วิธีสกัดสารสกัดจากธรรมชาติเพื่อให้ได้น้ำมันที่เข้มข้นเพื่อตอบโจทย์ในการแก้ปัญหา บรรเทาอาการต่างๆแล้วเราก็พบว่าน้ำมันงาดำเนี่ยตอบโจทย์นะคะที่เราตั้งขึ้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการลดอาการปวดต้านอักเสบบรรเทาอาการปวดบวมแดงร้อนนะคะแล้วก็เพิ่มความหล่อลื่นให้กับข้อเข่าเวลาเราใช้ปริมาณน้ำมันงาดำเนี่ย มันจะต้องใช้ในปริมาณที่สูงเพื่อที่ให้ได้ระดับของสารสำคัญในกระแสเลือดเนี่ยเพียงพอต่อการบรรเทาอาการเหล่านี้นะคะซึ่งในท้องตลาดเนี่ยเราจะต้องรับประทานน้ำมันงาดำในปริมาณถึง 5-6 เม็ดเลยซึ่งมันเป็นปริมาณที่สูงมาก
ครับทำยังไงครับจากการลดปริมาณที่เราต้องทานถึง 5 เม็ดนะครับให้เหลือเพียงเม็ดเดียวครับ
เราก็ใช้วิธีสกัดเย็นนะคะการสกัดเย็นเนี่ยสามารถคงคุณค่าของสารสำคัญในสมุนไพรนั้นๆเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนอกจากน้ำมันงาดำที่มีฤทธิ์ต้านอักเสบและบรรเทาการปวดบวมแดงร้อนนะคะเรายังผสาน น้ำมันงาขี้ม้อนน้ำมันงาขี้ม้อนนะคะมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะคะซึ่งบำรุงกระดูกและข้อน้ำมันสาหร่ายเนี่ยมีโอเมก้า 3 แล้วก็มี DHA นะคะนอกจาก ในเรื่องของการต้านอักเสบแล้ว DHA เนี่ยมีฤทธิ์ในการบำรุงระบบประสาทด้วยเวลาผสานสารสกัดทั้ง 3 ชนิดนะคะก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการภาวะข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
แล้วถ้าเกิดทานเจทานมังสวิรัติอย่างเงี้ยสามารถทานได้ไหมฮะ
เรามีความใส่ใจในการผลิตมากนะคะนอกจากเทคโนโลยีสกัดเย็นแล้วเนี่ยเรายังเลือกใช้ softgel นะคะจากพืชก็จะ สะดวกสบายสำหรับคนที่รับประทานเจหรือมังสวิรัติรวมถึงคนที่มีโรคประจำตัวอย่างโรคเบาหวานความดันหัวใจหลอดเลือดนะคะสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านครับพอได้ฟังนะครับข้อมูลจากทางทีมงานนักวิจัยและก็นักพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ ไวตาเนเจอร์พลัส ครับผมได้นำนะครับผลิตภัณฑ์ไวตาเนเจอร์พลัสไปให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของข้อเสื่อมได้ลองใช้ 1 เดือนครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปพูดคุยกับเขาหลังจากใช้มา 1 เดือนแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง
คอลลาเจนที่ผมเคยทานมาเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยผมทานอาการมันก็ทุเลาลงนะครับค่อยๆหายไปเรื่อยๆแต่พอทานไปสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยดีขึ้นแล้วครับมันเริ่มกลับมาจะเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วพอผมเริ่มหันมาทาน น้ำมันงาดำตัวเนี้ยโอ้โหผมไม่เคยเจอเลยนะตัวเนี้ยผมว่ามันหายเร็วที่สุดเลยอะเราออกรอบสบายๆเลยสอนลูกศิษย์ได้ตลอดไม่ต้องห่วงเลยเรื่องจะเดินขึ้นเขาลงเขานั่งดูลายอะไรต่างๆนี่สบายมากอาการมันไม่มีกลับมาให้เห็นนะครับ
เพื่อนแนะนำมาแค่อาทิตย์เดียวเองค่ะ ก็รู้สึกว่าเสียงก๊อบแก๊บหรือปวดหัวเข่าปวดหลังเงี้ยแบบมันหายไปค่ะ ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตแบบปกติเลยค่ะ ขับรถไปซื้อของเอง ไปเดินประตูน้ำเลือกของซื้อเสื้อผ้าเองทุกอย่างค่ะ
โอ้ว้าวมากครับ หายเร็ว อาการดีขึ้นตามลำดับนะครับ ตอนนี้ทานมา 2 เดือนแล้ว อาการปวดบวมแรงเสียงก๊อบแก๊บเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ เม็ดเล็ก ๆ เม็ดเดียวกินได้ทุกวันวันละเม็ดครับ สะดวกมาก พกพาง่ายครับ เมื่อก่อนเนี่ยต้องมานั่งชงใช่ไหมพกไปเป็นกระปุก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยครับ สะดวกรวดเร็วครับ
อุ้ยรู้สึกว่า มันน่าจะเหมาะกับเราเพราะอย่างน้อยอย่างคอลลาเจนเนี่ยคือเราเนี่ยไม่สามารถกินคอลลาเจนได้ทุกวันพอวันไหนที่เรากินเจเราก็ต้องหยุดกินคอลลาเจนพอหยุดกินคอลลาเจนปุ๊บเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องน้ำมันงาดำสกัดเนี่ยมันคือเราสามารถกินได้ทุกวัน กินได้ตลอดอยากกินเมื่อไหร่ก็กินไม่ต้องนึกว่าวันนี้กินเจวันนี้ไม่กิน มันรู้สึกเลยว่ามันเร็วขึ้นเพราะว่าเรายืนได้นานขึ้น ไม่มีอาการตึงบวมลูกค้าแซวว่าผู้หญิงยืนหนึ่งไม่นั่งแล้วเหรอคะดีใจค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเลิกคิดเลิกเครียดเลิกกังวลไปได้เลยใช่ไหมครับผมบอกแล้วนะครับว่าวันนี้ครับไวตราเนเจอร์พลัส Black Sesame Oil ครับเขาได้คิดไว้ให้หมดแล้วและที่สำคัญครับวันนี้ทาง IS Mall ได้จัดโปรโมชั่นดีๆให้กับทุกๆท่านแต่เพียงแค่1ชั่วโมงต่อจากนี้เท่านั้นนะครับวันนี้หมดหน้าที่ของฮิมแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ